ในช่วงต้นของคริสตศตวรรษที่ 19 อังกฤษได้แผ่อิทธิพลทางการเมืองการค้าเข้ามายึดครองดินแดนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการเปลี่ยนแปลงเมืองภายใต้อาณานิคม เช่น ปีนัง สิงคโปร์ ให้เป็นสถานีการค้าเชื่อมโยงดินแดนแถบตะวันออกกับประเทศของตน สร้างความเติบโตอย่างรวดเร็วของการค้าระหว่างประเทศในภูมิภาค พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสามารถปรับเปลี่ยนกิจการพาณิชย์ของราชอาณาจักรสยามให้ตอบสนองกลไกเศรษฐกิจโลกได้อย่างเท่าทัน ทรงสามารถพลิกสถานการณ์ดังกล่าวให้กลับมาเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองได้อย่างชาญฉลาด พระราชกุศโลบายประการแรกเมื่อสยามต้องลดบทบาทการค้าและรายได้ของกรมพระคลังสินค้า เพราะผลของสนธิสัญญาการค้ากับอังกฤษและอเมริกา ทรงมาส่งเสริมให้กลุ่มขุนนางและพ่อค้าชาวจีนในสยามจัดเรือสินค้าออกไปค้าขาย นับเป็นการริเริ่มเปิดตลาดการค้าเสรีขึ้นเป็นครั้งแรก ในขณะที่รายได้ของหลวงเพิ่มไปตามจำนวนสินค้าส่งออก โดยโปรดให้ปรับเพิ่มฐานภาษีอากรใหม่ ส่วนใหญ่เป็นภาษีสินค้าส่งออก ดังเช่นภาษีน้ำตาลทราย ภาษีเกลือ ภาษียาสูบ ภาษีน้ำมันมะพร้าว น้ำมันยาง เป็นต้น ทุกปีมีเรือสินค้าของสยามไปเทียบท่าเมืองมะละกา เมืองปีนัง 30-40 ลำ เมืองสิงคโปร์ 40-50 ลำ สยามเป็นฝ่ายได้เปรียบดุลการค้า มูลค่าส่งออกเป็นเงินประมาณกว่า 1 ล้านรูปี ในขณะที่สินค้าขาเข้าเป็นเงินประมาณ 700,000 รูปี กล่าวได้ว่า ทรงสร้างความแข็งแกร่งของการค้าระหว่างประเทศ หรือที่เรียกกันปัจจุบันว่าธุรกิจส่งออกให้เป็นเสาหลักของเศรษฐกิจสยามเมื่อเกือบ 200 ปีมาแล้ว การพัฒนาการค้าแบบที่สองที่เป็นนกลไกเสริมระบบเศรษฐกิจส่งออกคือ การสร้างสินค้าตัวใหม่ และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้า ตัวอย่างเช่น การแปรรูปอ้อยเป็นน้ำตาลทราย จนถึงสินค้าชนิดใหม่ เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันยางนา น้ำมันถั่ว เป็นต้น การพัฒนาการค้าประการที่ 3 อันแสดงถึงความเข้าพระราชหฤทัยอย่างลึกซึ้งในระบบการขนส่งสินค้าและการคมนาคม เรียกกันปัจจุบันว่าการกระจายสินค้า ทรงสนับสนุนให้มีการต่อเรือกำปั่นแบบตะวันตกแทนเรือสำเภาจีน ด้วยเหตุที่เรือกำปั่นใช้เครื่องจักรและรูปร่างเพรียวกว่า จึงเดินทางได้เร็วกว่า รวมถึงมีขนาดที่สามารถบรรทุกสินค้าได้มากกว่าเรือสำเภา ความเฟื่องฟูของการค้าทำให้เกิดการขยายตัวด้านเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆขึ้น ราชอาณาจักรสยามมีรายได้มั่งคั่ง เป็นเงินทุนให้ทรงสามารถทนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์และบ้านเมืองให้รุ่งเรืองมั่นคง พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นคุณูปการอย่างใหญ่หลวงในการสร้างรากฐานการค้าของประเทศไว้เมื่อเกือบ 200 ปีมาแล้ว ต่อมาในพุทธศักราช 2551 ด้วยสำนึกเทิดทูนในพระเกียรติคุณและพระมหากรุณาธิคุณ ปวงชนชาวไทยจึงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการค้าไทย